เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาสรุปประเด็นที่เพื่อนๆเนี่ยถามผมเข้ามากันอย่างมากมายนะครับผมหลังจากที่ผมได้ลงมังงะโบรูโตะตอนที่ 54 ไปนะครับก็ได้ถามกันเข้ามาว่าเอ้ยพี่สรุปแล้วเนี่ยตาซาสึเกะหรือว่าเนตรสังสาระเนี่ยถูกทำลายหรือว่าบอดหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมมีแอปดีๆมานำเสนอนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแอปอะไรเอาละครับเพื่อนๆเคยประสบปัญหาโทรศัพท์เล่นเกมแล้วไม่ลื่นและค้างกันบ้างไหมครับวันนี้เนี่ยผมมีแอปดีๆมานำเสนอนั่นก็คือแอป iClean นั่นเองนะครับแอปนี้เนี่ยจะช่วยกำจัดปัญหาที่เพื่อนๆมีเนี่ยให้หายไปได้นะครับผมซึ่งวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็จะมีอยู่ใน Play Store นะครับสามารถเข้าไปใน Play Store แล้วก็เขียนชื่อว่าแอป iClean แล้วก็จะขึ้นให้ดูนะครับผมซึ่งฟังก์ชันในแอปเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายมากๆเลยนะครับผมอย่างเช่นการล้างขยะในโทรศัพท์นะครับจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของหน่วยความจำไม่พอแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของพื้นที่เนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็การสแกนไวรัสเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของไวรัสในโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็รักษาความปลอดภัยในโทรศัพท์ไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลนั่นเองแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการเร่งความเร็วความจำนะครับจะช่วยปิดแอปต่างๆที่แอปทำงานอยู่เบื้องหลังเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มแรมให้เราได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ลื่นไหลขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งเลยซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ชายเพย์บอยนะครับผมนั่นก็คือสามารถล็อกแอปที่เราเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยเข้าไปแอบดูได้นะครับพวกสาวๆเนี่ยล็อกได้หมดเลยนะสำหรับแอป Message นะครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดแอป iClean นะครับเขาก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกในวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 มกรานะครับหน้าแรกของแอป iClean เนี่ยจะมีกิจกรรมปีใหม่นะครับทำภารกิจเก็บการ์ดอวยพรนะครับผมแล้วก็จะได้รับรางวัลเป็นการ์ด GP 500 บาทนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหลดแอป iClean กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้ 5 ดาวเขาด้วยนะครับใน Play Store นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแอปดีๆที่ผมมานำเสนอนะครับถ้าสนใจเนี่ยลิงก์มีอยู่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์แรกนะครับผมก็เดี๋ยวไปเข้าสู่ประเด็นของเรากันเลยดีกว่านะครับก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะโบรูโตะตอนที่ 54 นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปพูดเนี่ยผมต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมต้องขอไล่เรียงไทม์ไลน์ก่อนนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนเนี่ยที่รู้แล้วเนี่ยรบกวนนะครับผมอย่าเม้นด่าผมเลยว่ากว่าจะเข้าเนื้อหาเนี่ยเล่นซะนานเลยนะครับผมจำเป็นที่จะต้องอธิบายให้สำหรับคนที่เขายังไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้ฟังนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ประติดประต่อเรื่องได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องขอเลยนะครับว่าเข้าใจผมหน่อยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะก็หลังจากที่ผมได้ลงมังงะโบรูโตะตอนที่ 54 ไปแล้วนะครับผมก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆบางคนเนี่ยยังสงสัยอยู่นะครับว่าเฮ้ยพี่สรุปแล้วเนี่ยตาของซาสึเกะเนี่ยบอดหรือเปล่าเพราะว่าในมังงะตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการพูดถึงหรือว่ามันไม่ได้มีการแบบว่าสื่อให้รู้เลยว่าตาของซาสึเกะเนี่ยบอดนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการสื่อให้รู้อยู่ในมังงะอยู่แล้วนะครับถ้าใครสังเกตเห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละจุดเลยแล้วกันจุดแรกนะครับผมก็จะเป็นการพูดของโบรูชิกินั่นเองซึ่งโบรูชิกิเนี่ยเขาได้บอกแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยปิดกั้นทางหนีทุกทางของพวกซาสึเกะคาวากินารูโตะแล้วนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำลายเนตรสังสาระของซาสึเกะไปแล้วนะครับผมซึ่งตัวของโมโมชิกิเองเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับว่าเนตรสังสาระของซาสึเกะเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างซึ่งในการโจมตีในตอนที่แล้วนะครับก็คือในมังงะโบรูโตะตอนที่53เนี่ยที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่ไปโจมตีโดนเนตรสังสาระพอดีซึ่งในมังงะตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกเฉลยแล้วนะครับว่าตัวของโมโมชิกิเนี่ยมันไม่ได้บังเอิญแต่อย่างใดนะครับผมมันจงใจเลยแหละเพราะว่ามันได้ทิ้งท้ายเอาไว้แล้วนะครับว่าวิชาเกี่ยวกับมิติเวลาของซาสึเกะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเป็นเรื่องยุ่งยากหรือว่าไปเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับมันเนี่ยในภายหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำการกำจัดไปแล้วเรียบร้อยซึ่งนี่ก็เป็นข้อการันตีแล้วนะครับว่าตัวของโมโมชิกิเนี่ยมันได้ทำลายเนตรสังสาระไปแล้วนะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่าคนที่ยังรับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับเรื่องที่ซาสึเกะเสียเนตรเนี่ยก็จะต้องออกมาเม้นแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยแต่ซาสึเกะเนี่ยมันดูไม่แบบสะทกสะท้านอะไรเลยนะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาสึเกะเนี่ยอาจจะให้โมโมชิกิเนี่ยตายใจหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยซาสึเกะยังใช้ได้งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูจุดสังเกตที่2กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันจุดสังเกตที่2เนี่ยก็จะเป็นจุดสังเกตที่ซาสึเกะเนี่ยสู้กับโบรูชิกิซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูผมนะครับผมในมังงะโบรูโตะตอนที่54เนี่ยผมจะอธิบายไว้ชัดเจนมากนะครับผมถึงการต่อสู้ในแต่ละฉากแต่ละซีนซึ่งจะไม่พลาดเลยสักซีนนะครับจะเห็นว่าตัวของซาสึเกะเนี่ยพยายามที่จะให้โบรูชิกิเนี่ยดูดจักระของเขาถูกต้องไหมครับผมแต่ไอตัวของโบรูชิกิเนี่ยก็ทำการปฏิเสธโดยการหลบหลีกตลอดเลยนะครับเนื่องจากว่าถ้ามันดูดเข้าไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้สติของโบรูโตะเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกครั้งมันเลยไม่อยากที่จะดูดจักระอะไรเข้าไปนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นนะครับหลังจากที่ซาสึเกะเนี่ยได้เนตรสังสาระดวงนี้มานะครับสไตล์การต่อสู้ของซาสึเกะเนี่ยเขาจะมีสไตล์การต่อสู้ที่แบบว่าพอเขาจะโจมตีใส่ใครนะครับเขาจะใช้เนตรสังสาระของเขาเนี่ยสลับพื้นที่ระหว่างศัตรูนะครับผมให้มาอยู่ใกล้เขามากขึ้นเพื่อที่การโจมตีของเขานะครับจะถูกศัตรูอย่าง 100% นะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นมาโดยตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในภาคของนารูโตะในตอนที่ซาสึเกะได้เนตรนี้มาเนี่ยเขาก็ใช้อยู่นะครับผมและยิ่งในภาคของโบรูโตะเนี่ยเขาก็ยิ่งใช้บ่อยเลยนะครับผมแน่ๆแล้วอ่ะตอนที่53เนี่ยซาสึเกะยังใช้อยู่เลยนะครับผมใช้ในตอนที่สลับที่กับคาวากินั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยณตอนที่ 54 นะครับซาสึเกะเนี่ยแทบจะไม่ใช้พลังของเนตรสังสาระเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเทวีสุริยานะครับผมปกติแล้วเนี่ยซาสึเกะก็จะปล่อยเทวีสุริยาเนี่ยออกมาจากเนตรสังสาระได้ด้วยนะครับเพราะว่าเนตรสังสาระของซาสึเกะเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าสามารถใช้ความสามารถของเนตรวงแหวนของเขาได้แต่ณตอนนี้นะครับเขาก็ใช้ทางด้านเนตรวงแหวนแทนซึ่งมันก็แปลกๆอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อการันตีนะครับว่าเนตรของซาสึเกะณตอนนี้เนี่ยใช้การไม่ได้นะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้นะว่าอาจารย์เขาเนี่ยจะหักมุมอะไรหรือเปล่าแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยซาสึเกะใช้ความสามารถของเนตรสังสาระไม่ได้ซึ่งก็แปลได้ว่าตัวของเนตรเนี่ยถูกทำลายนะครับผมนี่ก็จะเป็นจุดสังเกตที่2ที่ผมได้นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยลองสังเกตตามผมดูนะครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับผมและเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปต่อที่จุดสังเกตที่3กันเลยดีกว่าจุดสังเกตที่3เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดใหญ่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าในตอนที่ซาสึเกะพูดกับคาวากินะครับผมในตอนที่54นี้เนี่ยเขาตั้งใจที่อยากจะให้โบรูโตะเนี่ยมีสติกลับคืนมานะครับผมเพื่อที่จะมีทางกลับหมู่บ้านนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยที่ไม่ได้ติดตามโบรูโตะเนี่ยก็อาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยแล้วทำไมซาสึเกะต้องพึ่งโบรูโตะด้วยในการกลับหมู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวก็จะบอกตั้งแต่แรกเลยจริงๆแล้วในเนื้อเรื่องของโบรูโตะนะครับโบรูโตะก็เป็นนินจาอีกหนึ่งคนที่สามารถใช้วิชามิติเวลาได้นะครับผมนั่นก็คือสามารถเปิดประตูมิติเวลาได้นั่นเองแต่ครั้งแรกที่เขาเปิดนะครับก็จะเป็นเปิดคู่กับคาวากิที่เขาจะใช้อักขระคามะของเขาทั้งสองคนนะครับรวมกันและมันก็จะสามารถเปิดประตูมิติเวลาได้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสถานการณ์ที่เขาจะบุกไปช่วยนารูโตะจากโบโลนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่นารูโตะสู้กับจิเกนแล้วนะครับตัวของนารูโตะเนี่ยเขาได้โดนจิเกนเนี่ยผนึกเอาไว้แล้วก็ได้ให้โบโลเนี่ยมาเฝ้าผนึกเอาไว้นะครับตัวของคาวากิแล้วก็โบรูโตะเนี่ยก็พยายามที่จะไปชิงตัวนารูโตะกลับมาก็ได้เปิดใช้ประตูมิติเวลานี้นะครับแล้วก็ได้พาซาราดะแล้วก็มิซึกิไปด้วยนะครับผมซึ่งก็พาไปได้ถึง2คนเลยนะครับผมก็นี่จะเป็นการเปิดประตูมิติครั้งแรกของโบรูโตะนั่นเองซึ่งซาสึเกะก็รู้นะครับเพราะว่าได้รับการอธิบายกับซาราดะนั่นเองซาราดะเนี่ยได้อธิบายตั้งแต่แรกเลยจนจบเลยนะครับผมแล้วก็บวกกับมิสกิด้วยนี่ก็จะเป็นข้อแรกนะครับผมที่ซาสึเกะเนี่ยหวังว่าอยากจะให้โบรูโตะเนี่ยรีบมีสติกลับมานะครับเพื่อที่จะได้เปิดประตูมิติเนี่ยกลับไปที่หมู่บ้านนะครับผมซึ่งจะต้องมีคนเนี่ยถามผมเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับว่าอ้าวแล้วมันจะเปิดคู่กับคาวากิได้ยังไงคาวากิเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้อักขระคามะได้ในตอนนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูที่ผมลงไปนะครับมังงะโบรูโตะตอนที่ 54 นะครับผมก็ต้องลองกลับไปดูก่อนเพราะว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับผมที่ตัวของโมโมชิกิเนี่ยเขาได้บอกกับคาวากิแล้วเรียบร้อยนะครับว่าถึงแม้ว่าอัคระคามะจะหายไปเนี่ยแต่ตัวของคาวากิเนี่ยก็ยังคงเป็นภาชนะของโอซึซึกิอยู่นะครับผมซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ที่อัคระคามะเนี่ยจะกลับขึ้นมาเกิดใหม่นะครับผมแต่ถึงแม้ว่าคาวากิเนี่ยจะไม่มีอัคระคามะนะครับผมตัวของโบรูโตะเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดประตูมิติเวลาได้ด้วยตัวเพียงคนเดียวนะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องขอย้อนกลับไปในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยแต่เป็นช่วงต้นๆนะครับผมถ้าใครได้ติดตามมาเนี่ยจะรู้ว่าหลังจากที่อินทิกิเนี่ยได้บุกไปที่โคโนฮะนะครับผมตัวนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะโบรูโตะเนี่ยได้ออกมารับมือนะครับผมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวของโบรูโตะเนี่ยได้ทำการพาตัวของอินทิกิเนี่ยมาที่สนามรบนี้นะครับโบรูโตะก็เปิดใช้อัคระคามะนะครับผมแล้วก็เปิดใช้ประตูมิติเวลาได้ด้วยตัวเพียงคนเดียวด้วยนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเปิดในรูปแบบที่โบรูโตะเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ mark สถานที่ไว้ว่าจะเอาสถานที่ไหนมันก็เลยโผล่มาในสนามรบนี้นะครับผมแต่คิดว่าถ้าได้คำแนะนำจากซาสึเกะดีๆนะครับตัวของโบรูโตะเนี่ยก็น่าจะ mark ได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยจะ warp ไปที่ไหนนะครับหรือว่าจะเปิดประตูมิติเนี่ยไปที่ตำแหน่งอะไรนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะให้เขาพักก่อนเพราะว่าตัวของโบรูโตะหลังจากได้มีสติกลับมาแล้วเนี่ยเขาก็สลบไปเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นจุดสังเกตที่3นะครับผมที่ผมมองว่าตัวของซาสึเกะเนี่ยที่เขาต้องพึ่งโบรูโตะเพื่อที่จะกลับหมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าเนตรสังสาระของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเนตรสังสาระของซาสึเกะเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับเขาจะไม่พึ่งการเปิดประตูมิติของโบรูโตะเลยนะครับผมเพียงแค่ตัวของเขาเนี่ยพักผ่อนให้จักระเนี่ยมันกลับฟื้นคืนมานะครับตัวของเขาก็สามารถเปิดประตูมิติเองได้แล้วนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยต้องขอวงเล็บไว้ก่อนว่าเป็นกรณีที่ซาสึเกะเนี่ยไม่เสียเนตรสังสาระนะครับผมแต่ณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยน่าจะเสียเนตรสังสาระไปแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ยังยืนยันได้ไม่ 100% นะครับผมแต่ถ้าจะให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมมองว่า 90% แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่เสียเนี่ยเขาไม่มีทางมาพึ่งแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะไม่มีทางคิดถึงเรื่องการกลับหมู่บ้านโดยใช้วิธีของคนอื่นนะครับผมเขาจะไปคิดทำไมทั้งๆที่เขาเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดประตูมิติเวลาได้แต่นี้เนี่ยเขาพูดออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าโบรูโตะมีสติขึ้นมาเราก็พอที่จะมีทางกลับหมู่บ้านนะครับผมซึ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นคำพูดของซาสึเกะเลยแล้วก็บวกกับคำพูดของโบรูชิกิที่เขาค่อนข้างมั่นใจมากนะครับว่าเขาเนี่ยได้กำจัดทางหนีทีไล่ของซาสึเกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือการทำลายเนตรสังสาระนะครับผมแล้วก็บวกกับการต่อสู้ของซาสึเกะในตอนที่ 14 นี้ด้วยนะครับผมก็เอามารวมๆกันแล้วเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ 90 up แน่นอนนะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่ซาสึเกะเนี่ยจะถูกทำลายเนตรนะครับผมแต่ก็ต้องขอบอกเอาไว้นะครับอย่างที่ผมเนี่ยได้บอกไว้ข้างต้นเลยว่าผมไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยอาจารย์เขาจะพลิกล็อกหรือว่าหักมุมแบบว่าให้ซาสึเกะเนี่ยมีเนตรใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามีวิธีการเอาเนตรเก่าเนี่ยกลับมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอ save ตัวเองไว้หน่อยนะครับว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวของอาจารย์มาซาชิเนี่ยเขาจะเล่นแง่อะไรอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงหรือว่าทำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไม่พอใจเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ